มาทุกคนวันนี้เราก็จะมาแนะนำแผนนะครับตามคลิปเลย วันนี้เราจะมาที่แผน 4-2-2-2 นะครับที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้เลย นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าตั้งค่ายังไง แล้วก็ ข้างในเนี่ยปรับ instruction ยังไงครับแต่ละตัวนะเดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะครับไปอย่างแรกนะเผื่อใครที่ไม่รู้ว่ามันปรับแท็กติกยังไงนะครับ ก็มาที่หน้านี้เสร็จปุ๊บแล้วกดที่ L2 เลยนะครับ กดที่ L2 นะครับ แล้วกดมาที่ Custom Tactic ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไป ปุ๊บ แล้วเราก็กด L2 อีกทีที่ Edit Game Plan นะครับ แล้วเราก็เลือกตั้งค่าเลยครับ เราจะตั้งค่าที่ตรงไหน มันตั้งได้ทั้งหมด 4 แผนเลยนะครับ ในเกมเราเปลี่ยนได้ทั้งหมด 4 แผน แต่ว่าวันนี้เรามาแนะนำที่ 4-2-2-2 นะครับ ผมเซตไว้ที่ตรงนี้นะครับ จะเซตไว้ที่ตรงไหนก็ได้นะ แต่ผมเซตไว้ตรงนี้นะครับ มา ไปดูกัน ก็ Defense Style นะครับ ผมตั้งให้เป็น Balance นะครับ ส่วน ตรงนี้คือความกว้างนะครับของการยืนของแต่ละตัวครับในตำแหน่งนะครับ ตรงนี้เราก็ปรับได้ ถ้าอยากได้กว้างมากก็ขยายออกไปนะครับ หรือถ้าอยากได้แคบก็ลดลงมานะครับ แต่ว่าแผนนี้ผมมาตั้งไว้ที่ 45 นะครับผมว่า rate กำลังดีนะครับ ผมรู้สึกว่าการที่นักเตะมันยืนใกล้กันประมาณนี้มันยังพอจะช่วยพอจะซ้อนกันได้เร็วนะครับ แล้วก็ depth ก็คือ การยืนสูงยืนต่ำนะของกองหลังนะครับ เราจะปรับให้มันยืนต่ำๆก็ได้นะครับ เราก็ลดลงไปหรือถ้าอยากให้มันสูงๆเราก็เพิ่มนะครับ แต่แผนนี้ผมใช้ที่ 65 นะครับ ก็ดันสูงไว้ประมาณหนึ่ง นะครับ เพื่อ ผมว่าเราจะดักโซนแบบตั้งพยายามจะตัดบอลให้ได้ตั้งแต่กลางสนามเลยนะครับ ผมก็เลยตั้ง depth ให้มันสูงหน่อยนะครับ ไม่อยากให้ไปเล่นในพื้นที่แบบหน้ากรอบเขตโทษมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดันไว้ประมาณ 65 แล้วก็พยายามจะตัดบอลให้ได้ในกลางๆสนามนะครับผม ส่วนเรื่องเกมบุกตรงนี้ผมก็ build up play เนี่ยผมก็ตั้งเป็น balance เหมือนเดิม ส่วน change creation เนี่ยผมก็ปรับเป็น direct pass นะครับ พยายามเล่นส่งบอลเท้าต่อเท้านะ ภาคนี้มันการเลี้ยงบอลการ skill มันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเราก็เล่นในการส่งบอลอย่างเดียวนะครับ เท้าสู่เท้าเล่นบอลตามช่องนะครับ ส่วน wide เนี่ยผมก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับ ความกว้างก็ยืนกันประมาณ 45 เท่ากับเกมรับเลยนะครับ ตรงนี้ Player in the box เนี่ยผมตั้งไว้ที่ 7 นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ส่วนใหญ่เราจะเล่น แบบว่าการส่งบอลเล่นบอลตามช่องนะครับ ส่งบอลกันไหลลื่น เพราะฉะนั้นผมก็เลยดันให้มันเป็น 7 เพราะว่าเวลาบุกเนี่ยนักเตะมันจะได้เข้าไปในกรอบเยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อจะได้มีทางเลือกในการจ่ายบอลนะครับในกรอบเขตโทษทำชิ่งอะไรแบบนี้นะครับ ส่วน corner กับฟรีคิกเนี่ยตรงนี้คือแล้วแต่เราเลยนะครับ นะถ้าใครไม่ได้เล่น ลูกโยน corner อย่างเงี้ย ก็ ตั้งน้อยลงมาอีกก็ได้ครับเพื่อจะได้เล่นสั้นนะครับ ส่วนผมชอบเล่นแบบเปิดมุมแต่เสาแรกอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้มันเข้าไปในกรอบเขตโทษไม่เยอะมากนะครับ ส่วนฟรีคิกก็แล้วแต่นะครับ ตั้งยังไงก็ได้ตรงนี้ นะครับ ส่วน formation ก็แผนนี้ก็ 4-2-2-2 นะครับ เราจะปรับให้นักเตะยืนยังไงเนี่ยก็กดสามเหลี่ยมเข้าไปที่แผนเลยนะครับ แล้วก็เนี่ย เราจะโยกสมมุติว่าผมจะโยกเฟลิกสลับกับเคนก็แค่นี้ครับ สลับแค่นี้ได้ นะ โอเค ส่วน instruction นะครับ เรามาเริ่มที่กองหลังก่อนเลยนะครับ กองหลังเซนเตอร์ 2 ตัวนะครับ ปรับแค่ตรงนี้เป็น stay back wide attack นะครับทั้งคู่ นะครับ ส่วนแบ็คขวา แบ็คซ้ายเหมือนกันนะครับ ปรับแค่ stay back wide attack เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้น 4 ตัวหลังเนี่ย เราปรับเหมือนกันนะครับ มาดูที่ตรงกลางนะครับ มาดูตัวแรก นะครับ กลางตัวนี้ก็ ผมปรับเป็น stay back wide attack นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น cover center นะครับสำหรับกลางตัวแรกนะครับ ส่วนกลางอีกตัวหนึ่งผมปรับให้มันเป็น balance นะครับ ไม่ได้ปรับเป็น stay back แล้วนะ เป็นแค่ balance นะครับ แล้วผมแต่ว่าเป็น cover center เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นกลางคู่เนี่ย cover center ทั้งคู่ แต่ผมปรับให้มันเป็น stay back แค่ตัวเดียวนะครับ คือให้มันปักหลักที่เกมรับ 1 ตัว นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมจะให้มันทั้งวิ่งขึ้นวิ่งลงด้วยนะครับ ช่วยเกมบุกช่วยเกมรับเหมือนเดิม นะมาต่อที่ปีกซ้ายปีกขวา ปีกซ้ายปีกขวาผมปรับอย่างเดียวเลยคือ get into the box for cross นะครับ เพื่อให้มัน จังหวะที่เราทำเกมบุกเนี่ยให้มันเข้าไปช่วยในกรอบเขตโทษเยอะๆหน่อยนะครับ ก็เลยปรับสองข้างนะเป็น get into the box นะครับ ส่วนกองหน้านะครับ ก็ปรับไม่เหมือนกันนะ2ตัวกองหน้าตัวแรกเนี่ยผมปรับเป็น get in behind นะครับ พยายามให้มันวิ่งช่อง นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยปรับ get in behind เหมือนกัน แต่ว่าจะเพิ่ม stay forward เข้าไปนะครับ ก็คือ เหมือนจะให้มันปักหลักยืนอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ เผื่อเวลาเราสมมติเราจะสวนกลับอย่างเงี้ย เราก็สามารถทิ้งบอลไป พักไว้ที่ตัวใดตัวหนึ่งได้ แล้วก็รอให้เพื่อน ปีกซ้ายปีกขวานะครับ วิ่งเติมขึ้นไป นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งตัวหนึ่งให้เป็น stay forward กับอีกตัวหนึ่งเป็นแบบ ธรรมดานะครับ นะนี่ครับก็เป็นแผน 4-2-2-2 นะที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็ใครยังไม่เจอแผนถูกใจหรือว่าอยากจะลองแผนใหม่ๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะแผนนี้ นะครับตอนนี้ก็ผมก็พยายามไต่ดิวิชั่นขึ้นเรื่อยๆนะเดี๋ยวถ้ามีแผนอะไรดีๆมาแนะนำอีกก็ เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะแผนนี้ก็ 4-2-2-2 ผมว่าก็เล่นง่ายดีนะครับใน meta เกมตัวนี้ที่ซึ่งแบบ skill move ใช้ยากหน่อยก็ผมว่าตัวนี้ทั้งเล่นบอลตามช่องหรือว่าเราจะเน้นครองบอลแผนนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมไว้เดี๋ยวมีแผนอะไรน่าสนใจไว้เจอกันคลิปต่อไป ไปแล้วครับผม